ชุดทดสอบอย่างรวดเร็วเอโวในช่วงฤดูฝนเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติสัตว์เลี้ยงเช่นน้องหมาและแมวก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับมนุษย์เพราะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ใกล้เคียงกันการตรวจพบโรคตั้งแต่เนินเน่นๆจึงเป็นสิ่งสำคัญชุดทดสอบอย่างรวดเร็วเอโวสามารถใช้ทดสอบโรคได้เองที่บ้าน เมื่อคุณสังเกตเห็นอาการผิดปกติของสัตว์เลี้ยงนำชุดทดสอบที่ตรงกับโรคต้องสงสัยออกมาล้างมือให้สะอาดแนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนเก็บตัวอย่างแกกล่องบรรจุภัณฑ์นำอุปกรณ์ออกมาตรวจสอบอุปกรณ์ให้ครบดังนี้ศึกษาคู่มือการใช้งานอย่างละเอียดหรือสแกน QR Code ด้านหลังบรรจุภัณฑ์เพื่อดูวิดีโอสาธิตการใช้งาน สามารถจะเปิดรอยปลุกเพื่อเป็นแท่นใส่หลอดเก็บตัวอย่างใช้ไม้พันสำลีเก็บตัวอย่างอุจจาระสดหรือสารคัดหลั่งตามชนิดของชุดทดสอบโปรดระมัดร,ระวังโดยเฉพาะการเก็บสารคัดหลั่งทางตาหรือจมูกไม่ให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้รับบาดเจ็บจุ่มสำลีลงในหลอดผสมหมุนไม้พันสำลีไปรอบๆและบีบหลอดผสมเป็นเวลา30วินาทีปิดฝาหลอดผสมให้สนิท หยดสิ่งผสม3หยดลงในบ่อหยดชุดทดสอบแต่ละชนิดห้ามหยดสิ่งผสมลงในบริเวณแสดงผลเราอ่านผลภายใน10นาทีห้ามอ่านผลหลัง30นาทีเพราะผลลัพธ์อาจไม่ถูกต้องโดยเวลาเพียงไม่นานก็สามารถวินิจฉัยเบื้องต้นได้ รวดเร็วสะดวกและแม่นยำชุดทดสอบอย่างรวดเร็วเอโวได้รับการวิจัยและผลิตอย่างมีมาตรฐานในสถาบันวิจัยขนาดใหญ่จึงแม่นยำปลอดภัยสูงการวินิจฉัยและการปกป้องน้องหมาและแมวในช่วงฤดูฝนมีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากสัตว์เลี้ยงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคเร็วที่สุด เพื่อรักษาสุขภาพและควาเป็นอยู่ที่ดีให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา